ละครฮิตของช่อง สาม ปิดฉากแล้ว เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ปิดตำนานอย่างสวยงาม พร้อมกับเรตติ้งที่พุ่งยืนหนึ่งทั่วประเทศ และครองจอไพร์มไทม์อันดับหนึ่ง เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ปิดฉากอย่างอบอุ่นใจ ละครฟอร์มยักษ์ย้ายของช่อง สาม ในปีนี้จบฉากอย่างงดงามและอบอุ่นหัวใจของผู้ชม ด้วยเนื้อเรื่องที่ผสมผสานความฮาความโรแมนติก และความเข้มข้น ทำให้ความรักของเจ้าคุณพี่เจมส์ จิรายุ และอีนางคำดวง เบลล่าราณี ยั่วยวนใจผู้ชมตลอดการแสดง และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาด หลายคนคงไม่รู้ว่าศิลปินผู้ร้องเพลงชื่อดังอดีต เคยเป็นนักเรียนของอสกลครูผู้ขับรถขนฝัน คู่รักชื่อดังในวงการบันเทิงไทย ทำการบริจาคเงินให้กับสถาบันกุศลก่อนคลอดลูกคนแรก นักแสดงชื่อดังขอโทษสาธารณะเกี่ยวกับการพูดไม่เหมาะสม และประกาศจะปรับปรุงตัวเอง เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ไม่เพียงแต่ปิดฉากอย่างสวยงามแต่ยังสร้างเรตติ้งสูงถึง สี่จุดสี่ศูนย์ ทั่วประเทศ และ ห้าจุดเจ็ดสาม ในเขตกรุงเทพกลุ่มผู้ชม สิบห้า บูเลติน ก็ฟาดเรตติ้งไปถึง ห้าจุดเก้าสาม ในช่วงไพร์มไทม์ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของละครไทยในช่วงเวลานี้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เรตติ้งสูงของละครได้ส่งผลให้ช่อง สาม ครองอันดับหนึ่งในฐานะสถานีโทรทัศน์ ที่มีเรตติ้งสูงสุดในประเทศ และอันดับหนึ่งในช่วงเวลาไพร์มไทม์ยืนยันว่าคอนเทนต์คุณภาพของช่องได้รับความสนใจจากผู้ชมทุกเพศทุกวัย นักแสดงนำที่แสดงบทบาทอย่างยอดเยี่ยม เจมส์ จิรายุและเบลล่าราณีทั้งสองท่านได้ถ่ายทอดบทบาทได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นมิตรสหายที่เข้มแข็ง ทั้งในฉากดราม่าฉากอารมณ์ขันและความรักที่ละมุนทำให้ผู้ชมติดตามเรื่องราว ไปจนถึงตอนจบทำให้คู่นี้ได้รับคำชื่นชมว่าเป็นคู่พระนางแห่งปีอย่างสมควร ข่าวบันเทิงอื่นๆที่น่าสนใจ ศิลปินผู้ร้องเพลงเปิดตัวในวงการกีฬา นักแสดงชื่อดังประกาศข่าวดีเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง นักร้องชื่อดังโพสต์ข้อความล่าสุดบนโซเชียลมีเดียใจ และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาด ศิลปินหญิงที่มีความสวยงามและความเป็นเด็กๆที่หลายคนคงไม่รู้ว่าเป็นอายุเท่าไหร่ คู่รักชื่อดังในวงการบันเทิงไทยที่มีข่าวลือกันว่าละแวกกัน ศิลปินหญิงที่เคยเป็นที่ร้อนรนกลับมาทำศัลยกรรมใหม่ๆ ติดตามข่าวสารบันเทิงและข้อมูลน่าสนใจอื่นๆกับเรา เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที แบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ Twitter เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช channel สแลช ยู ซี บี เอฟ เอ็ม ซี วี โอ ซี จี เอช ห้า เอ็น ที ดับเบิลยู ซี ซี สอง วี เอ็กซ์ จี แชร์ข้อมูลนี้กับเพื่อนๆ Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ ไลน์ ไลน์ ที พี ที Bangkok Insight ติดตามข่าวสารบันเทิงได้ที่ YouTube เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot youtube dot com slash channel slash uc f m c v o c g h ห้า n t w c c สอง v x g Instagram เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot instagram dot com slash tbangkok slash.